การเปลี่ยนจาก no one เป็น someone ของ management trainee จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้น ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เวลาที่เราไปแข่งขันแล้วเข้าโครงการ management trainee ได้ พี่ลักษณ์จะบอกอย่างนี้ทุกคนว่า มันทำให้ตัวเราเองภาคภูมิใจมากขึ้น การเป็น no one คือการทำงาน first jobber ทั่วไป เรามักจะถูกวาง position ในคุณค่าสุดท้ายขององค์กร เพราะเขาไม่มีใครเชื่อมือว่าจะให้เด็กจบใหม่มาทำอะไรเรื่องใหญ่ๆ ยากๆ ถูกไหมคะ ถูกจำกัดด้วยอายุงาน ถูกจำกัดด้วยว่ายังไม่มีประสบการณ์ มันทำให้กรอบความคิดของเราถูกจำกัดไว้แค่นี้ เมื่อผ่านไปนานๆเข้า เราทำงานแบบนี้ไปเรื่อย ทุกคนก็บอกว่าเราไม่เก่งเรายังทำไม่ได้ เราไม่เก่งเรายังทำไม่ได้ ความกลัวมันจะขยายใหญ่โตเป็นดราก้อนบอล ในขณะที่พี่รักจะบอกว่าถ้าหากว่าเรามาอยู่ใน management trainee สิ่งที่มันกำลังขยายและฟูมฟัก มันไม่ใช่ความกลัว มันมีแต่ความเก่งฉันทำได้ เฮ้ยเราทำเรื่องนี้สำเร็จ เฮ้ยคนนี้ก็ชมผู้บริหารชม ใครก็ชม ลูกค้าก็ชม มันขยายตัวเราว่าเราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยว่าจะต้องอายุเยอะถึงจะเก่ง แต่การเก่งทุกคนมันเกิดจากการฝึกฝน ความเก่งจริง ๆ แล้วทำไมคนที่มีอายุมากกว่าเราเขาถึงมองว่าเก่งมากกว่าเรารวมไปถึงทำไมเขาถึงให้เงินเดือนสูงๆกับคนที่มีประสบการณ์ทำงาน เป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นมีความเก่งกาจเฉพาะทาง ในขณะที่ management trainee ถ้าคุณเข้าไปได้ คุณจะได้รับสิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบกต่างกัน คุณจะได้รับบ่าสิ่งที่อยู่บนบ่าเสมือนประหนึ่งการจะขึ้นเป็น manager Assignment ของเราสิ่งที่เรากำลังจะไปทำโปรเจกต์ที่เรากำลังจะไปทำสิ่งต่างๆ จะทำให้เรามีสิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบกหนักขึ้น หมายความว่าเราอายุ 21 22 นี่แหละ หรือ 24 25 26 จบใหม่เนี่ยจบมาไม่เกิน 4 ปี สิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบกคุณเป็น management level มันเลยทำให้คุณต้องผลักดันตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกทิศทาง มันเลยเป็นการที่ทำไมคนที่จบจาก management trainee คนที่เป็น management trainee แล้วอยู่จนจบโครงการเนี่ย คุณจะเก่งขึ้นมากๆ แน่ๆ เพราะระหว่างทางคุณกำลังแบกรับหน้าที่ของการเป็น management มันเลยทำให้คุณไม่จำเป็นต้องรอให้อายุแก่ตัวไปถึงมีแบบ 40 50K หรือสามารถสเกลตัวเองเป็นเงินเดือนเป็นแบบ 80,000 90,000 หรือแสนน่ะ ในขณะที่คนอื่นต้องใช้เวลาเป็น 10-20 ปี อย่างเช่นโครงการของ UMC 5 ปีคุณก็โตเป็น Area Manager ได้แล้ว Area Manager นะ พี่รักจะบอกคนสมัยเก่าใช้เวลา 20 ปีนะ กว่าที่เขาจะขึ้น Area Manager หรือบางคนก็ไม่ต่ำกว่า 15 ปี10 กว่าปี 12 ปีถึงจะได้ขึ้นตรงนั้น ในขณะที่คุณเอง คุณทำของ Store Manager ของทาง UMC ให้โอกาสคุณ 5 ปีขึ้นได้ แล้วไปเติบโต global ไปทำงานที่ต่างประเทศได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำไมคุณควรจะต้องครั้งหนึ่งในชีวิตต้องแข่งขันเอาตัวไปอยู่ในโอกาสให้ได้ มันไม่ใช่เรื่องของใครบางคนบอกว่าไปเองพี่รักตกมาหลายรอบมาก2รอบ3รอบบางทีตกมา5รอบ ตกจนเคยชินกับความล้มเหลวแล้วคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็ fade ตัวเองออกมา กลับมาอยู่พื้นที่ของการเป็น first jobber ธรรมดา แล้วก็ยอมรับชีวิตที่เราเองก็ไม่ได้ภาคภูมิใจกับมัน หรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีกว่านี้ คือพอทำงานไปเรื่อยคุณจะรู้ว่าการเป็น first jobber มันไม่โอเคนะทุกคน เพราะว่าเงินเดือนโตขึ้น 3%ต่อปี 5%ต่อปี แต่ฐานมันต่ำฐานมันอยู่ที่ประมาณ 20,000 คุณขึ้นเงินเดือนเดือนละ 2,000 อย่างเงี้ย กับการเป็น management trainee บางคนได้ 50K บางคนได้ 70K บางคนได้แสนกว่าบาทด้วยซ้ำ การปรับเงินเดือนก็ต่างกันแล้ว ในขณะที่มันมากกว่าเงินคือประสบการณ์ทุกคนสิ่งที่ได้มากกว่าเงินคือประสบการณ์ คุณจะเก่งขึ้นมากๆจากสิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบก เพราะฉะนั้นพี่รักทำไมพี่รักถึงผลักดันให้น้องๆเข้า management trainee เพราะมันจะเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ การที่เราสามารถทำเรื่องยากๆแบบนั้นได้ตอนอายุยังน้อย วันหนึ่งใครหลายคนนะบอกเลยว่า 80%ของคนที่อยู่ในคลาสพี่รัก ส่วนใหญ่จะบอกว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งพี่รักบอกว่าถ้าคุณมาทำแค่ MT เนี่ย2ปี 3 ปี 5 ปีคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะออกเอามาเนี่ยออกมาเอาตัวเองมาทำอะไร มันจะเห็นได้กว้างขึ้น เพราะคุณได้contact คุณได้รู้จักคนมากมาย คุณได้เห็นโอกาสต่างๆ จากการไป challenge ตัวในสิ่งยากๆนั้นเนาะเพราะเป็น management trainee คุณมีโอกาสจะทำหลายอย่างอย่างพี่รัก อย่างเช่น การที่พี่รักทำสาย banking พี่รักเจอลูกค้า100 ล้านถึงพันล้าน ไปคุยกับคนรวยๆอยู่ตลอดอะวันหนึ่งเราก็ต้องออกมาทำธุรกิจของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่รักบอกเลยว่านี่ก็เป็นสาเหตุที่พี่รักก็ปลีกตัวออกมาทำธุรกิจของพี่รัก พี่รักจะทำงานประจำได้ไม่นานหรอกเพราะว่าอะไรงานประจำมันทำให้ตัวเราเองนะเรียนรู้การอยู่กับสังคม เรียนรู้ผู้คนเรียนรู้connection เรียนรู้การ upskill ตัวเองให้เก่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าความฝันของเราคืออยากที่จะสร้างตัวเอง อยากที่จะสร้างธุรกิจ หรืออยากที่จะส่งมอบคุณค่าให้ผู้อื่น ด้วย mission และ vision ของตัวเราอ่ะเราจะทนอยู่กับองค์กรได้ไม่เกิน 10 ปีอยู่แล้ว และสุดท้ายเราจะ fade ตัวออกมาเพื่อทำธุรกิจ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะทำแบบนี้อยู่แล้ว การเข้า management trainee เป็นชุดแรกที่คุณควรจะเข้า เพราะคุณจะเก่งขึ้นจากสิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบก ใช้เวลาไม่นานคุณจะเริ่มเห็นหนทางว่าคุณจะออกมาทำอะไร และพี่รักบอกเลยว่าการเข้า management trainee ปลายทางมันมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกเมื่อคุณเป็น management trainee คุณจะโตเป็นผู้บริหารระดับสูงจนถึงขั้น CEO ซึ่งหลายบริษัทสมัยนี้มีคนเป็น CEO จาก management trainee เยอะมากนะฮะเยอะนะหลายหลายโครงการนับไปนะก็อยู่ในหนึ่งฝ่ามือโอเคปะในขณะที่ถ้าคุณไม่ทำเป็นสิ่งนี้ซึ่งน้อยคนนะนี่คือประมาณ 5%นะเพราะส่วนใหญ่ management trainee เขาจะออกมาทำธุรกิจกันหมดเลย Management Trainee ส่วนใหญ่จะออกมาทำธุรกิจกัน ซึ่งพี่รักมองว่าคุณจะเป็นใครจะเป็น CEO ระดับสูง หรือคุณจะเป็นออกมาทำธุรกิจ จะอะไรก็ได้ แต่เมื่อคุณเข้า MT ได้ คุณจะยอมรับชีวิตแบบธรรมดาไม่ได้เลย คุณจะหาทางผลักดันตัวเองให้สูงขึ้น ถ้าคุณไม่ตรงแนวโดดขึ้นไปในความ success ในงาน คุณก็จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อส่งมอบ value หรือคุณค่าให้กับผู้คนด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนี่คือปลายทาง มีคือเหตุผลว่าทำไมพี่รักเลยอยากให้ทุกคนเข้าโครงการ Management Trainee และถ้าใครที่อยากที่จะทำธุรกิจส่วนตัวพี่รักบอกเลยว่า วันนี้พี่รักมีเปิดคอร์สที่เป็นสอนเกี่ยวกับเรื่องของตัวการหาเงินล้านด้วยนะทำไมถึงเป็นแบบนี้พี่รัก พี่รักจะบอกว่า ใครก็อยากที่จะมีความร่ำรวยถูกปะแต่ในขณะที่เชื่อไหมว่าแค่เงิน1 ล้านเนี่ย เรายังไม่เคยคิดจะตามหาด้วยตัวเราเองเลยอะเราพึ่งแต่งานประจำถูกปะซึ่งมันไม่ใช่ไม่ดีนะ งานประจำถ้าเข้า MT พี่สนับสนุนควรทำอย่างน้อย 3 ปีหรือ 5 ปี เราจะได้เก่งขึ้นและเอามาต่อยอดกับธุรกิจ แต่ใครบอกว่าอยากจะสร้างความสำเร็จทางด้านนี้ด้วยเข้า MT ได้แล้ว ให้สิ่งนี้เป็นแผนการเล็กๆ ในใจคุณโดยที่ให้เริ่มจากเซตหนังสือและคอร์สเรียนออนไลน์แบบฟรีไอ้ไม่ใช่แบบฟรี คอร์สเรียนออนไลน์1ชั่วโมงแถมฟรีก็ได้โอเคไหมซึ่งนะคะมันมีขายอยู่ในหน้าโปรไฟล์กดที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา ในนั้นจะมีนะคะในเรื่องของ The Winner Game เกมหาเงินล้าน ถามว่าทำไมวันนี้การหาเงินล้านมันถึงยากเย็นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง goal ว่าจะหามันทุกคน เพราะฉะนั้นลอง challenge ตัวเองใครที่ฟังวันนี้นะ แล้วอยากที่จะสร้างความสำเร็จทั้งไม่ว่าจะเป็นการเข้า MT อ่ะคุณไปอ่าน Young Blood แต่ถ้าคุณบอกว่าเข้า MT ได้แล้วพี่รักใครที่เป็นลูกศิษย์หลายๆคนบอกว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว อย่าให้มันเป็นแค่ความฝัน คุณสามารถวางแผนลงมือทำมันควบคู่กันได้ เจียดเวลาส่วนหนึ่งมาเริ่มมองหาว่า แล้วจะทำยังไงให้เราได้challenge หรือ shape ตัวเองได้มากขึ้นอีก เก่งได้มากขึ้นอีก คือการตั้ง mission ทุกคน ลองตั้ง mission หรือภารกิจชีวิตเพื่อตัวเองดูว่า ถ้า1ปีต่อจากนี้เราจะต้องหาเงิน 1 ล้านบาท จากการทำธุรกิจส่วนตัว อะไรคือสิ่งที่คุณคิด create แล้วว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ โดยที่คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะพี่รักสอนทุกคนไม่ว่าจะเป็นรอบสอนสดหรือในหนังสือจะสังเกตว่าทุกพี่รักจะสอนให้เราเกลาทุกคนคือเกลาจากตัวเราเองคือโค้ชคุณจะต้องหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง พี่รักมีหน้าที่แค่ชี้ทาง แต่คุณต้องไปหาเอง ซึ่งอย่าง Young Blood เนี่ยก็เป็นหนังสือที่คุณจะต้องไปโค้ชตัวเอง พี่ให้แค่แนวทางในการเตรียมความพร้อมเพื่อการสัมภาษณ์ แต่เราต้องไปเตรียมเองในขณะที่ถ้าใครอยากจะนะคะอ่านเรื่องของ The Winner Game เกมหาเงินล้าน1ปีจากนี้คุณจะมี 1 ล้านเนี่ย ตอนนี้ที่ออกมาแล้วเป็นอีบุ๊กนะคะ ส่วนหนังสือจะออกวันที่ 1 พฤษภา เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถไปสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วก็กดติดต่อเราโดยที่มันจะแถมช่วงนี้จะมีแถมคอร์สเรียนออนไลน์ 1 ชั่วโมงไปด้วยเพราะฉะ